วันนี้น้องจะมาทำอะไร
มาล้างรถล้างรถ
ที่ล้างรถแล้วน้องเลือกเบอร์
เบอร์สอง
น้องชอบเบอร์2ป่ะ มาแนะนำหน่อยเร็ว อ่ะ มีอะไรบ้างคะ
มีคนมาล้างนี่ล้างตรงนี้
มีคนมาล้างแล้วเออ
มีที่เติมน้ำมันมีที่ล้างรถมี
<laughs>
อะไรคือเตี้ยอะไรอ่ะ
เป่าลม
เป่าลมที่ทำเป่าลมมาเนี่ย
ล้างมือ
ล้างมือแบบนี้
ใช่
ที่ล้างมืออยู่ตรงไหน
นี่ไง มีให้สแกนจ่ายได้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองดูก่อน ถ้านำ ตรวจสอบการโอนสำเร็จ เครื่องเริ่มทำงานแล้วค่ะ เครื่องกำลังทำงานแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว
ไม่
โอเคน่าจะได้แล้วนะ
กด
มา เรามาเริ่มกันเลย น้ำอย่าพึ่ง เราต้องเริ่มจากฉีดน้ำก่อน ฉีดน้ำเราอยู่นี่ อันนี้เป่าลม อันนี้โฟม สีเขียวโฟม นี่น้ำอยู่นี่ค่ะน้อง
อันไหนที่
นี่
เติมน้ำอยู่นี่เหรอ
อันนี้นะ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ น้องต้องระวังด้วยนะตอนจับ เดี๋ยวต้องให้แม่ลองก่อน กดปุ่มฉีดน้ำให้หน่อย หนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้ง โอ้ น้องดีมากเลย <laughs> เฮ้ย สนุกดีนะ น้องอยู่ไหน <laughs> น้องหลบนะ หลบนะ <laughs> กดปุ่มสีน้ำเงินให้หน่อย โอเค <laughs> ต่อไปเราจะฉีดโฟม ดีแล้วที่เรามีลูกมือนะคะ
แล้วจะ
มากดปุ่มสีแดงค่ะ มาแล้ว มันมีผ้าให้ถูอยู่นะน้อง น้องช่วยแม่ถูก็ได้นะ ใช่ น่าจะอันนั้นแหละ นะคะ <laughs> โอ้ย น่ารักจังเลย
โอ้ มือ
สองอย่างนี้เราเหลือตังค์อยู่21 บาท ระวังลื่นนะ อ่ะ น้องอยากอาบน้ำเลยไหมเนี่ย
ไม่เอา ไม่ใช่ที่อาบนะ
<laughs> อ้าวเหรอ
ที่ล้างรถ
อ้าวเหรอโอ้ย มา เรามาช่วยกันล้างรถนะคะ
จะได้สะอาดสะอาด่
ใช น่ารักมากเลย อือหือ ยังไม่เสร็จเลยอย่าเพิ่งมา <laughs> นั่นน่ะเช็ดให้ทั่วล้อเลย ใช่ ใช่
ทำไมเพิ่งไปขับรถ
ตรงนั้นก็ใช่เก่งมากใช่ค่ะอย่างนั้นแหละ
ทำไมจะได้สะอาด
ถูกต้อง ขัดให้ครบสี่ล้อเลยนะ เอออย่างนั้นแหละ ขัดล้อเท่านั้นนะคะ เออ <laughs> น้ำมนต์สู้สู้ล้อสุดท้ายแล้วเออ
ออกมาเยอะเลย ทำไมจ๋าล้างรถได้แล้ว ทำไมก่อนได้ยังอ่ะ
น้องต้องอยู่ข้างๆแม่
เราไปกดให้ ตามไปกดแม่ สองสาม
น้องระวัง น้องไม่อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเสียงอะไร น้องปิดน้ำให้หน่อย ปิดน้ำให้หน่อย เอ๊น้องเปียกเลย ลงสีเขียว
หนึ่งสอง
โอ้
เสียงดัง ตกใจอ่ะเสียงดัง
เหรอ โอ้โห ล้างยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ
ไม่เรียน
อ๋อเนาะเราไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาใช้เนาะ ไป
ฮัลโหล
ขึ้นรถ ไปแล้ว